น่ะมาแล้ว อาจารย์นิโน่เป็นไงอาจารย์
ห้องนี้ครับ
พร้อมจวดแล้วยังดนตรีนะฮะพร้อมจวดแล้วมันบอก
สบายครับ
เออสบาย มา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 เบิ้งพี่น้องครับนี่สวัสดีครับปัจจุบันสายจวดอีกแล้วครับพี่น้องครับนี่
<laughs> สวัสดีครับ ครับ ยัง
คลิปที่หาที่หกกันเด้อมันครับนี่
ว่าไงว่าไง
มาเบิ้งปัจจุบันสายจวดสิเฮ็ดหยังเนาะบาดนี้อาจารย์
หลังจากทำงานตรงนั้นเสร็จมาลุยครัว
ครับผม
ขึ้นอยาก
อ่า
เมนูเมนูขึ้นอยากอีกแล้ว
หาเคยเห็นนะนี่เคยเห็นหยังบ่นี่
เห็นบ่
เอาพยาบาลว่าลุงตู่สิว่าหยังหาเคยเห็นนี่เอา
นะเคยเห็นยังอ่ะ
ฮะเคยเห็นหยัง
เคยเห็นยัง
เคยเห็นมีด
โอ้ยเนาะ
มีดในครัวเพชรลำเพลินมันก็ดีนะ
<laughs> อันนี้กูก็เห็นกันนี่
จะว่าอะไรดิ
เอาของเมียครัวเสียงไว้
โอ้มีการเสื่องมาอีกครับพี่น้องครับนี่
มีดอีโต้อ๋อมีดอีโต้ของอันอันแก้วนามา
แจ้งมามาบ่
เออไปยืมแก้วนามานั่นดินั่นนี่ว่าห้องแล้วเขาเขาห้องหามีดเด้
เออ
เห็นว่า
อันนี้คือเมนูอย่างครับนี่ครับ
ฮะ เมนูหยัง
ตังดิ
อยากรู้ว่าเมนูหยังอ่ะ
อยากหู้แหละครับนี่ครับ
เออเดี๋ยวให้แล้วก่อนจะบอก
ให้แล้วก่อนสิบอกโอ้ยพี่น้องครับ
เราประกันว่า
ตัง
ตอนนี้
เด็ด
หมูสามสั้นครับพี่น้องครับมาหั่นโอ้หมูกระทะบ่เนาะเลย
ฮะ
สงสัยสิหมูกระทะครับ
โอ้ยหมูกระทะหมูกระทะว่าแม่นลุงตู่ป้าหน่อยเนาะ
อ่า
หมูกระทะต้องไปกินร้านลุงตู่ป้าหน่อย
ว่านี่อย่างไรพี่น้อง
อยู่นี่บ่มีหมูกระทะเออ
เมนูอย่างพี่น้องครับนี่เอาโปรดติดตามเบิ่งครับ
โอ้ปวดแล้ว
ว่าจะเป็นอย่างเกิดขึ้นมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล
เอ้า
้
เอาเอารอบรอบที่ไหนนี่
ว เป็นอย่างอีกกันเลย
รอบรอบรอบที่ไหนนี่ครับ
ถามผิดแล้วรอบที่เท่าไหร่
เป็นไง
กูแข่งไว้แล้วกูแข่งไว้แล้วครับ
เว้ยบ่แม่นดอกเจ้าก็เห็น
เอ๊ะ โอ้
นี่เห็นบ่นี่
ที่เขาเนาะวันนี้เนาะ
อันนี้คือหยังนี่
อ่า
ฮะ
หมู
หมู
เออ
นั่นดิคือหยังบ่นี่
เอา
อันนั้นคือหยัง
หมูสามชั้น
เอาดีเอาดีแจ็คสัน
เอ้า โอ้
โอ้ยนายจ้า
ว่าไปคือว่าดีกว่าอย่างนี้
เออ
ไม่ยังจ้า
เอ อ
โอ้โห
อย่าเสี้ยวพออย่าเสี้ยวพอ
ไม่ไม่ไม่
ได้ได้กินดิเรื่องไหนได้กินบ่เรื่องไหน
ได้ได้กินกำลังได้กินน้ำมันอยู่ไหม
เนี่ย
นี่
อืม
นี่สิทอดสู้กิน
โอ้ยอยากพูดว่าของแท้เลยนี่มื้อนี้เมนู
ได้การแล้วครับพี่น้องครับ อืม
น้ำมัน
พิเศษจริงๆ
หมูทอดหมู
มาแล้วครับทยอยมาแล้วเครื่องปรุง
ฮะใช่ล่ะ
เครื่องปรุงเริ่มทยอยมาแล้วครับ
เออเห็นไหม
มาแล้วครับพี่น้อง
มีเดียวแท้
เพิ่มมาแล้วทีละอย่างทีละอย่างแล้ว
ไม่ไม่ใช่เครื่องปรุงวัตถุดิบ
วัตถุดิบเนาะเออ
วัตถุดิบวัตถุดิบที่จะมาทำ
เออ ทางเพื่อนไปเฮ็ดหยังอีก
ฮะ
คือเสียงแตกประหลาดประหลาดนะครับพี่น้อง
นี่ดิ
โอ
นั่นครั้บ
เฮ็ดอาหาร
อีหยังล่ะบัดนี้อีหยังล่ะบัดนี้
หมู
สุดยอด
เมนูเดียวกันบ่นี่เมนูเดียวกันบ่นี่คือคนเมนู
หมูสามชั้น กระเทียมก็บ่ต้องใส่มันแซ่บอยู่แล้ว
เมนูเดียวกันไหมเนี่ยเมนูเดียวกันไหมหรือคนละเมนู
บอ อันนั้นหมกหมูใส่หน่อไม้
อ่า
อันนี้ทอดหมูใส่กระทะกับน้ำมัน
อันนี้ตอนเอาไม้ใส่หมู
คนละอย่างคนละอย่าง
ปลาตัว
นี่ครับพี่น้อง
เบิ่งแต่หมูกับเบิดไปโลครึ่งแหม่
อ่า
เออ
ไม่ธรรมดาพี่น้อง
โอ้ยของแท้ตัวนี้
รับประกันความแซ่บครับทุกไส้ ของคุณนายแม่สุภาพแต่ละคนให้กับเขาเนี่ยรับประกันมาครับพี่น้องครับ แต่ว่าเป็นภาพที่หาบางยากเด้ บ่คือปลาอำนาจปลาอำนาจสิเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวกับน้ำดูเฮ็ดบ่อยครับแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านสายจวดส่วนมากสิบ่ค่อยได้เฮ็ดนะครับ
โอ้ยก็เฮ็ดคือกัน
แต่ว่ารับประกันความแซ่บ เฮ็ดคือกันใช่บ่ครับ
เฮ็ดคือกันนี่ล่ะ
เฮ็ดคือกัน เฮ็ดคือกันแต่บ่มีเวลาได้เบิ่งครับพี่น้องครับบ่มีเวลาเห็นได้นี่
บ่ได้ช่วยด่วน
ว้าย
ยันมีดบาดมือ
มีดแก้วละมาข่าวคักครับพี่น้องครับโอ้ย
ตัว
จวดเลยดิ เออทางพุ่นกำลังเฮ็ดหยังบาดนี่
อืม
นี่หยังละบาดนี่
แม่ครัวข่อยกำลัง
โอ
เตรีย้มความพร้อมไว้
กำลังเตรียมวัตถุดิบให้พยาบาลสายจวดครับพี่น้องครับ
บอกเลยว่า กินแล้วนี่
เป็นไงครับ
กินแล้วนี่บ่ได้กินยังไง มันช่วยนั่งอยู่นี่สองชั่วโมง ช่วยเตรียมอยู่
อันนี้ก็แม่นมาครับวัตถุดิบนี่โอ้
โอ้วัตถุดิบวัตถุดิบ
พี่น้องมาอีกแล้วพี่วัตถุดิบมาอีกแล้วพวก
เออ
อันนี้ก็แม่นอีก
วัตถุดิบกูล่ะเห็นไหมเนี่ยเบิ้งเบิ้งลูกมือคอยเบิ้งเอารถเบิ้งแต่ลูกมือ
อ่า เริ่ม มาเริ่มครับพี่น้องั
สวัสดีคร บ
โอ้ย
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับโปรสังเกตสวัสดีครับ
แดนเซอร์ใหม่ครับ
ร้อยพันพันปีเด้อสิได้ยินสวัสดีครับเดี๋ยวครับ
เพิ่งเพิ่งมาสมัครเมื่อวานครับ
โอ้ย
ว้า
อ้วน
ไม่รู้ว่าจะรับหรือไม่รับแต่เราจะอยู่ครับ เราไม่หนี เพราะว่า
ว่าลองเบิ่งครับ
ครัวเพชรลำเพลินอุดมสมบูรณ์ครับ โดยเฉพาะผงนัวไม่ขาด
โอ้ย กะย้อนเบิดเร็ว เอ้าโอ้ย
มันยังอีกบ่นมันยังอีกแล้วบ่นมันยังอีกแล้วดิ
โอ้ย ว่ามันไปบ่แห้งหรอแม่
บนช่องรักเขามาเลยแน่นอนวะ
โอ
เอ้า
้
ต้องรักบ่
ว่าหยอกว่าหยอกว่าหยอก
โอ้โอ้
โอ
เออ้เอาจัดเลยจัดเลย
โอ้โหพี่เด้บ่เบื้องหน้าเบื้องหลังหมนเขาเลยอ่ะ
เอาว่าหยอกซื้อได้เลยได้เลย
เอาเลยครับ มาเลยครับบ่แพงมื้อนี้บ่แพงมาเลย
มามามา
เออเอกตุ้มกันมาไปเลย
ครับ
โอ้พอปัญญามาแล้วพอปัญญา
มาเลยครับบ่แพงครับ โอ้
ใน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 ฉากซื้อว่าจะได้กับพอปัญญาน่ะ
เขากินเขาพี่น้อง เขาผู้บดลครับ
ผู้บรน
โอ้ยเจ้าเมืองไงนะครับ
อันนี้เป็นยังเนี่ยเสียมา
อามาดออก ใหญ่นะครับ
อามาดอามาดโอ้อามาดออก
ยศใหญ่นะครับใหญ่ก็
รถเจ้า
อ่า
ยศแก
ยศใหญ่ก็เขาเด้ อามาดออกเสียหน้าลอย
เออโอ้จวดจวดจวดครับ
โอ้ย
โอ้
มันต้องซอยอย่าง
บ่แม่นธรรมดาพี่น้องคือสิบ่ได้คือสิบ่ได้จบง่ายใส่สิได้สามคลิปเลย
ที่จะ
เห็นใบตองมันเป็นมกมก
ครับ
เออ คิดว่าเฮ็ดหยังสัก
มกหยังสิว่าคือสิมีไส้บ่ตองหลายอันแท้
มกน้ำไม่ไปกัน
บ่แม่นนี่มีฮอดใบย่อมีฮอดใบอันอันนี้แม่มันจากไหนมาจากไหนนี่
เอาไม่แล้ววันนี้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
อา
กิน่น้ำบ่
ฮะ
กินน้ำบ่
ยังอิ่มอยู่
นานมันบ่ทันใจบ่ลูก
อันนี้ข้าวอะไร
บ่แม่นหรอกมันบ่ทันใจดอกมันบ่คักใจ
ข้าวเช้า
ข้าวเช้าป้าข้าวเช้าบ่ายสามโมงครับพี่น้องครับ
กินกาแฟไป
บ่แม่นแม่ครัวกับพ่อครัวกับเจ้าข้า
กาแฟดำ
อื
ยากทั้งคู่
ม
ตอนเช้าจะกินกาแฟดำกับน้ำ
ก็เลยจัดการเองเลย
อ่าพี่น้อง
มะนาว
ยั่วๆครับ
ยันมีดบาดมือ
ยั่วยั่วยั่วๆนายก
มีดไม่ซ้ำเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าเหลือซื้อมาใหม่ได้มีด
ยังมา
เนี่ยได้เจิมนะเอ้าท่านนายกสวัสดีครับผมสวัสดีอีกรอบคัรับ
สวัสดีคร บจวดๆครับ
อุ้ย
บ่เคย
ส่งยูทูบเบอร์ว่าอะไรเนี่ยมื้อนี้
บ่เคยเบิ่งบ่เคยเห็นแม่นี่
ฮะ
บ่เคยเบิ่งบ่เคยเห็นพ่อใหญ่แม่หาเบิ่งยากเลยพี่น้องแม่ในคลิปนี้ทำไม
โอ้ย เห็นว่าตำตำอย่างเมื่อนั้นกินกันเชี่ยวซาเลยมื้อนั้น
จวดอย่างเดียว มื้อนั้นบ่
เอาอย่าเด้อจังน้อยขอ
ครับผม
ได้กินบ่ล่ะ
ไล่สดดิ
เออได้แล้วเนาะ
เอาโอ้
เออมา
เอา
บัดนี้บัดนี้โอ้ยน้ำลายแตก
เครื่องเทศเครื่องหอมพี่น้องครับผมบักพริก
พูดน่ะ
อย่าไม่ดีเด้อเครื่องเทศ
จะจะอ่อนแต่มีดแต่ละเบิ่งแล้วแต่มีดน่ะ
ผักอีตูนี่เจ้ยเจ้ยอีตูอีตู
นี่เด้อีตู
อืม
บ่แม่นคนละคนละตัว
คนละอีตู้คนละตู้แม่
ผักแม่บ่แม่นคน
เอาอันนี้
อันนี้
แม่พ่อ
อ๋อ
เออ
แม่
อืม
อันนี้คันเป็นผู้ชายเขาเอิ้นบักคันเป็นผู้หญิงเขาเอิ้นอี
อ่า
โอ้ย
อ่า
อ๋อเพราะฉะนั้นต้องไปเอาอีตูบอก
อ่า
อ๋อว่ามันไปเอา บัก
อืม
อย่าเอาอีตูมาเด้อ
ตู
ว่าเขาจะว่าเด้อ
ท่านนายก
ครับ
เมื่อไหร่เงินหมื่นจะได้
มา
เออ
อนุมัติแล้วนะอนุมัติให้แล้ว
อ๋อก็คืออีสันเป็นหนี้อยู่ห้าพันอยากเอาไปใช้หนี้แล้วก็ไปซื้อปุ๋ยไงท่านนายก
ได้อนุมัติให้เรียบร้อยแล้ว อ่าอ่า
เนาะอดีตอดีตอดีตเนาะอันนี้ถามอดีตนายก
จัดไปจัดไป ครับ
มาแล้วเฮ็ดอะไรยังเดี๋ยวเด้อ
อืมมันยังระบาด
นี่
พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็นขั้นเป็นตอน
ปั๊บพูดล่ะเบิ้ง
ปลา
ตัวสิได้แต่ละอัน
โอ้ยหูจักแล้ว
อุ้ย
ผัดหมูใส่หน่อไม้เมนูนี่
บ่แม่น
มา ไม่ยังละบัดนี้
ผัดหน่อไม้ใส่หมู
ผัดหน่อไม้ใส่หมู
<laughs> มันเดียวยัง เออ
เออ
ตัวสิได้กินก่อนวินก่อนพอดี
โอ้เอา
ขับยานางสนั่นเลย
โอ้ยพูดแล้วพูดแล้ว
ต่อไปถ้าเบิ่งต่อในไลฟ์สดของปัจจุบันสายจวดเด้อพี่น้องครับ
อ่าจวดจวดได้ครับเดี๋ยวขั้นตอนบ่ได้บ่แพงเลยขั้นตอนเฮ็ดอ่าต่อไป
อ่า อืม อืม เอา
แต่ผู้ใดอยากเบิ่ง
เบิ่งจวดจวด
อยากได้คลิปต่อไปมาเบิ่งขั้นตอนในการทำ
ได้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 ครับ
ว่าขอยเฮ็ดจังไดเนี่ย
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องมาสักนิดก่อนครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินเด้อ พี่น้องครับกับซีซันบรรยากาศ ตอนบ่ายโมงครับพี่น้องครับบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามนะครับนี่ อันนี้ก็แม่ดวงเดือนครับพี่น้องครับ จวดจวด
เอาอัน
เปิดร้านบ่
ปูเซ่
เอาไป
น้ำจะนั่งนิดนึงก็ได้
เปิดร้านก่อน เอาโอเคครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับจวดครับ
เอาเลยดิ แต่ว่าเครื่อง